ลมเย็นมาก
วันนี้เราออกมา
เดินเล่น
เดินเล่นเนาะ
ทุกคนดอกยอมดูดิ ทุกคนอยากมา
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรต้นหูกระจงเปล่า
ทุกคนน้องเมย์จะบอกทุกคนครับ
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าทุ่งมะขามยอง พระศรีสุริโยไทย
โอเคทุ่งมะขามหยองพระศรีสุริโยไทย
นี่ พูดจนลิ้นพันกันเลยทีเดียว เฮ้ยเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนดีกว่าทุกคนที่นี่อากาศดีมากเลยนะ
ได้อากาศดีมากเลยเดินเล่นลูกเดินเล่นไป เอา
ว้าย เฮ้ยต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใหญ่มาก แล้วทุกคน
นี่คือต้นอะไรเหรอคะ
นี่คือ
ทุกคน มีน้ำโคลน
พระศรีสุริโยไทย
ทุกคน
โอ
ทุกค้ นทุกคน ทุกคน อันทุกคนอยากเล่นน้ำไหม เนี่ยน้ำให้เล่นด้วย
อันนี้น้ำมันขังลูก
น้ำ
รู้ไหมตังอ่ะเล่าให้ฟังสิ
ว่า
เรื่องที่รถล้มอ่ะ
ใช่ตอนนั้นใช่ไหมตรงเนี้ยเขารถล้ม
อืม
แบบหัวหน้าหัวต่ำเลยนะ
อ๋อ
แบบหัวหน้าใช่ไหมแต่
เหรอ รถล้มหัวแตกเลยเหรอ
ทะลุ
อ๋อทะลุเลยเวอร์แล้วเปล่า เฮ้ยติมตังเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เราฟัง
ฟังสิ
จริงด้วย
เฮ้ยเราตามเสียงนี้ไปกันดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้ไปเลย
เฮ้ย หมาใคร อุ้ย
ไม่รู้
น่ารักจังเลย
ใช่
ต้องไม่มีของใครแน่ๆเลยอะไม่มีใครเลี้ยงแน่ๆเลย
หรือว่าเขาเอามาปล่อยกันนะ
น่าจะมีคนเอามาปล่อยนะ
ใช่
อุ้ยเรากลับบ้านดีกว่า
ไอตัวใส่แว่นเนี้ย
ติมตังเรากลับบ้านกันดีกว่าเนี่ย
โอเค
ไปเอาไปกลับไป
มีไฟฟ้าด้วยตัวเนี้ย
เอากลับไปเลี้ยงบ้านกัน
มีโบด้วยดูดิหูดำปิ๊ดปีเลยตัวเนี้ย
อ่ะแล้วอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้เอาชื่อว่าปุกปุยแล้วกันนะ
อ่ะปุกปุยปุกปุยอ่ะตัวนี้สีเหลืองชื่ออะไร
Yellow แล้วกัน
โอเค yellow ดีกว่าเราเอากลับบ้านไปเลี้ยงกันดีกว่า
เฮ้ยทุกคนดูนี่ก่อน
หุยมีปากด้วย
โอ้ยมันถอดแว่นได้ด้วย
อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ
ดังมันถอดแว่นไม่ได้เพราะไม่มีแว่น
โอเคไปเราเอากลับไปเลี้ยงกันที่บ้านกันดีกว่า
ทุกคน เฮ้ยหมา เฮ้ยหมากัดนิ้วหายเลย
<laughs> หายไปเลยเหรอ
ใช่คุยครับ
เออ
เฮ้ยโหน่ารักเชีย เฮ้ย ทุกคนดูนี่ดิ มาดูนี่ดิ
โอเค
มีแก้มแดงด้วย
มันคงจะหิวแล้วล่ะแม่ว่าเราเอากลับบ้านไปพามันกินข้าวดีกว่านะ
ดีดีมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยใช่
โอเค โอเค ไป
เป็นไงแม่
นี่เรามาถึงที่บ้านแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
อ๋อ
หมาตั้งหายอ่ะ ทุกคนหมาหาย
หายไปไหน โอ้ย โอ้ยโอ้ยอยู่ในป่า
หมา
ไปทำอะไร
ตั้งขุดดิน
เฮ้ยพี่ติมหมาหน้าทิม หมาหน้าทิมไปแล้ว
ใช่
อ๋อมันกำลังฝังกระดูกใช่ไหม อ๋อไปละไปละ
ตั้งไปเข้าป่าแล้ว
อ๋อ
ดูตังก่อน
อ๋อเข้าป่าไปแล้ว
นะฮะ
หมาไปหากิ้งก่า
ใช่
อ๋อไปหาน้องเคเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
อ๋อหมาไปหาน้องเค เอ้าหมาไงท้อง
น้องหวาบอกว่านี่
หมาไงท้อง
มาเย้ามาเย้า
มาแล้วมาแล้ว
หนูไม่เย้า หนูกลัวคนหนูขอแอบก่อนนะ
หมาแดนหมาแดน ทำไมมันเดินไปไม่ได้อะ
มันไม่ได้มันติดมัน
อ๋อ
เนี่ยเดินได้แล้ว
เดินได้แล้ว ไม่มีไฟเท่มาก
ยังไง อ๋อ ตังรู้แล้วทุกคนหมาตังทำไมไม่ยอมเดิน
ทำไมอ่ะ
หมาตังเลยใช่ไหม ขุดดิน
อ๋อ ขุดดิน
ขุดดินใช่
อ๋อหมาขุดดิน
ใช่ เย่ กวาดภารกิจคือกวาดบ้านเสร็จแล้วภารกิจเอ้ยเอาน้ำมาบ้างฉันหิวน้ำเฮ้ยจะทำมาหลายอย่างตามน้องหมาตามอะไรอีกโอ้ยมือเตื้อย
เสร็จภารกิจ ผ้าผ่าชมยาก ปกติให้พี่ใช้แต่พี่ติม แต่วันนี้พี่ตังเป็นเด็กดีผ้าผ่าชมยาก โอ้เท่มากเลยอ่ะหมามีไฟ
โอ้โห เฮ้ย พอมา
ดูหลังดูหลัง
โอ้
อ้าวหนูมีตะบวกค่ะ
โอ้โหหมามีไฟเท่มากเลยอ่ะ
ของตังเท่ไหมอ่ะนี่ด้วยลายจุดตรงจุดเนี่ย
โอ้ โอ้โหหมามหัศจรรย์มากเลยอ่ะหมามีไฟอ่ะ
เอาดู ตังเลย
โอ้หมาปล่อยพลังแสง
ดูตังก่อนปล่อยพลังแสงจริง มีทั้งหลังและข้างหน้าด้วย
อยู่ ที่มันก็ดีนะคะ
ใช่
อ๋อ
สวยดีสวย
นี่หมานั่งเหรอ
ใช่มานั่งดิ
โหเท่มากเลย
ดูตรงนี้ดิ
โอ้โหหมานั่ง
เหมือนหมากำลังอึอยู่เลยอะ
โอ้หมาอึ
จังเลยอะ
ติดตังไปช่วยแม่ทำกับข้าวแป๊บนึงไป
ขา
เดี๋ยวไปหลังบ้านเลย
อย่า อย่า อย่าไป
ข้าจะลักหมาเจ้าไปเลี้ยง ข้าจะลักหมาพวกเด็กๆไปเลี้ยงเอง ไป ไม่ใช่ เสร็จข้าแน่ ฮ่อฮ่อ เสร็จข้า เสร็จข้าแน่
ไป ทำกับข้าวเสร็จแล้วอาติมตังทำกับข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยลูก
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปค่อยหาหมากันดีกว่า
โอเคไปกันเออน้อง
แล้วเราไปอาบน้ำก่อน
ไปเลยไปอาบน้ำก่อน
เอาเงินไป พรุ่งนี้ หมาตังเหรอใช่ไหมจะให้กับข้าวจนท้องแตกเลย
โอเคไปเลยลูกไปอาบน้ำก่อน
หาหมากันดีไหม
เฮ้ไม่ใช่ เราไปดูหมากันไปเล่นกับหมากันดีกว่าไปกัน
ใช่ไป
เฮ้ยลืมติมทำไปทำโกน เออ เนี่ยดิวนี่ก็
หมาเราหายไปไหนอ่ะ เมื่อคืนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ไปบอกแม่ดีกว่านะตัง
โอเค
แม่หมาหนูหาย
หมาหนูหา ย
เอาหายไปไหนได้
ก็
ไป ว่ากี่
ไม่รู้ใครเอามา
หรือว่ามันเดินหนีออกจากบ้านไปแล้ว
ก็เมื่อคืนหนูก็ปิดประตูนะ
นะ
เอองั้นไปตามหามันอาจจะอยู่แถวในบ้านนี่แหละ
ก็ได้
ได้ ไปเถอะ
ทีมเราจะไป หาหมาตรงไหนกันดี
ไม่ได้ยินเสียงร้องเลยอะตัง
ไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้ว่าสิเราจะไปแถวไหนกันดี
แถวตรงสวนกันดีไหม
โอเค
เราไปใส่รองเท้ากัน
โอเค
ไหนลองดูแถวบันไดสิ ไม่มี
ถาม
ถางเจอหมาพวกเราไหม
ใช่หมาตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ผมไม่เจอเลยครับ
โอ้ย ไม่มีเลยครับตายแล้ว
เอ้าเฮ้ย น้องหมา น้องหมา เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวต้องจะให้ ดูน้องหมานะเอ้ย น้องหมาอยู่ในต้นลึกลับหรือเปล่าดูกัน นั่นน่ะลึกต้นลึกไม่มีเหรอ
ต้นไม้ตรงนี้มีไหมเนี่ย ไม่มี
ต้นไม้ตรงนี้มีไหมเนี่ยต้นกำแพงจีน เห็นหมา เข้าไปแถวนี้ไหม
ไม่มีเลย
น้องหมา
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 น้องหมา น้องหมา
น้องหมา
หมา น้องหมา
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 น้องหมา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 
ไม่เลย
น้องหมา
เข้าไปในห้องน้ำเลยน้องหมา น้องหมา น้องหมา น้องหมา
น้องหมา
เฮ้ยชื่อกล่องสีชมพู
เฮ้ยกาสีชมพู
อุ้ย
อะไรกันน่ะ
อะไรอ่ะ
ลองดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย น้องหมาอยู่ในนี้
ใครจับน้องหมามาขังเนี่ย
มาหมามาขังเนี่ย
ใครจับมา เร็วรีบเอาออกมา
ไม่รู้
นี่น้องหมาอยู่ห้องแล้ว
ไปยืนตรงนั้น
เราเจอน้องหมาแล้
น้องหมาแล้
เย
ว
ว
้แล้วใครเอาน้องหมาของติมตังไปเนี่ย
น่าจะชายแปลกหน้า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ชายแปลกหน้า
พี่ติมพี่ตังต้องดูแลรักษาของดีๆนะอย่าทำหายอีกรู้เรื่องเปล่า
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ตังจะไปนอนกอดทั้งคืนเลย
ต้องเก็บไว้ดีๆด้วยนะไม่งั้นชายแปลกหน้าจะมาลักของเราไปอีกเข้าใจเปล่า
ชายแปลกหน้า คือตัวอะไรเหรอแต่เห็นในข่าวเขาบอกว่าชายแปลกหน้าเขาชอบเอาตัว
ใช่
น้องหมาตัวพวกสัตว์เลี้ยงไปอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไปแอบและเอาไปกินตับด้วย
โอ้โหน่ากลัวจังเลยเราต้องเก็บไว้ดีๆนะลูก
โอ้ยเกาะคอแล้ว